หนึ่งวันทำงานของทุกคนทำอะไรบ้างคะ แล้วถ้าได้ใช้ชีวิตในคอนโดห้องสองชั้นสวยๆแบบนี้ ชีวิตจะดีขึ้นหรือเปล่า ก่อนไปทำงานขอเคลียร์งานและนั่งทานกาแฟก่อนนะคะ ที่ชั้นหนึ่งจะมีพื้นที่เยอะมากในการวางโต๊ะทำงาน ชั้นวางทีวีให้ได้พักผ่อน ทานกาแฟเสร็จก็ไปที่ห้องครัว ที่กั้นด้วยกระจกบานสไลด์3ตอน ขอตัวไปเปลี่ยนชุดเตรียมไปทำงานก่อนนะคะ ก่อนทำงานนอกจากแต่งตัวแล้ว ก็ต้องแต่งหน้าที่โต๊ะเครื่องแป้งติดกับตู้เสื้อผ้าที่โครงการ built-in มาให้แล้ว แวะทักทายน้องหมาก่อน ที่นี่เลี้ยงสัตว์ได้ไม่ต้องแอบนะ ห้องอยู่สบายแล้วไปทำงานก็ง่าย ใกล้ MRT ศรีลาซาลแค่ 200 เมตรเท่านั้น ไปทำงานกลับมาแล้วเจอห้องก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ ทำงานเหนื่อยแล้วก็มานั่งพักผ่อนบนโซฟานุ่มๆ นั่งฟังเพลงแบบ Y2K ที่อยู่ติดกับกระจกบานใหญ่เต็มบานกันก่อน ง่วงแล้วค่ะทุกคน ขึ้นไปนอนกันค่ะ ชั้น2เพดานก็สูงไม่อึดอัดเลย หลับสบายทุกคืนแน่ๆ มาใช้ชีวิตสุด happy